สวัสดีครับพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับผมวันนี้นะครับพี่รัฐไปรับแผ่นป้ายทะเบียนมาแล้วนะครับนี่ครับว้าว นี่คือแผ่นป้ายทะเบียนพี่นะครับอ่า แล้วพอวันนี้เรารับแผ่นป้ายทะเบียนมานะครับเราก็จะทำการ ติดป้ายทะเบียนครั้งแรกนะครับ ปกติก็ไม่เคยติดนะครับ วันนี้จะมาลองทำเองนะครับพอดี พี่ไปซื้อไอ้นี้มาครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ขอบป้ายทะเบียนนะครับ ก็เลยจะเอามาทำการ หัดลองติดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมีวิธีขั้นตอนติดกันยังไงบ้าง เผื่อมือใหม่หรือน้องๆหนูๆอยากจะลองทำกันบ้างนะครับหรือคุณผู้หญิงนะครับจะได้ทำเป็น มาลองทำด้วยกันนะครับไปครับ นี่ครับผมเริ่มจากเอา ฐานมาก่อนนะครับแล้วก็ ใช้นี่ครับเขาจะมีน็อตตัวผู้มาให้นะครับตัวใหญ่สุดนะครับเราใส่ไปในนี้ก่อนนะครับจะเห็นรูสองรูข้างบนนะครับ รูปแนวนอนอย่างนี้นะครับ มาใส่ไปก่อนนะครับ มาใส่จองอ่ะอ่า มา ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ไปก่อนนะครับให้ได้รูปแบบนี้นะครับนะเห็นไหม พอได้รูปแบบนี้เสร็จปุ๊บ ปกนะครับ เอาแผ่นป้ายทะเบียนที่เรามีได้มานะครับ เอาแผ่นป้ายทะเบียนเรานะครับโปะทับไปก่อนครับนะแปะทับเป็นอย่างนี้ครับประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็เอาอันนี้ จะเห็นกรอบนะครับกรอบแผ่นป้ายทะเบียนที่เราซื้อมานะครับ ใส่เข้าไปครับ นี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยเพื่อนแล้ว นะครับก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ จะเห็นด้านหลังนะครับผมเห็นไหม นี่ด้านข้างๆจะมีรูนะครับสองรู นี่ก็มีรูสองรูนะครับ เราจะทำการ ยึดแผ่นป้ายไว้ก่อนนะครับ กับป้ายทะเบียนให้เกาะกันนะครับกับขอบนะครับโดยการนี่ เขาจะมีน็อตแบบนี้มาให้นะครับนี่อันนี้ที่พี่ซื้อมาจะมีน็อตเล็กๆอย่างนี้นะครับทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็คือสี่รู ด้านข้างๆสี่รูนะครับ สี่รูนะครับเราทำการยึดทั่วก่อนนะครับไปครับ ค่อยๆทำนะครับเดี๋ยวน็อตเดี๋ยวน็อตหลุดหายไปนี่ลำบากนะครับผม ค่อยๆยึดไปก่อน วิธีของพี่ที่เราทำการใส่ไปก่อนครับ อันเล็กกันเนาะ ความได้มันอันเล็กกันนะครับ นะ มันเล็กมันก็จะพยายามจะหลุดอย่างเดียวนะครับผม มันก็จะหลุดมันก็จะติดยากนิดหนึ่งเนาะ ยึดให้ได้หมดสี่ด้านนะครับ เพราะถ้าเรายึดไม่แน่นหรือว่าเรา ไม่ไขมันนี่ครับ มันสามารถหลุดได้นะครับผม ป้ายทะเบียนหลุดนี่ก็เรื่องใหญ่นะครับ กว่าจะไปขอมาใหม่ก็ใช้เวลานานนะครับ ได้สองอันแล้วนะครับ ต่อมาก็ด้านนี้ รุ่นใหม่มันจะเป็นน็อตเล็กๆนะครับ เห็นรุ่นเก่าๆมันจะเป็นแบบว่าหัวใหญ่ๆไปเลยอ่ะ นี่รุ่นใหม่มันก็เป็นอันเล็กๆไปแล้ว ไม่รู้ว่าประหยัดหรือยังไงนะ นี่นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ หมุนอย่างนี้ให้แน่นนะครับ ทั้งสี่ สี่รูนะครับ แบบนี้นะครับ หมุนไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันสีถลอกอะไรนะครับผม สีถลอกช่างมันนะครับ ดีกว่าของหลุดนะครับ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนมันแน่นนะครับเนี่ย จนมันแบบว่าเอ้ย แน่นสนิทนะครับ สี่ด้านก็ เดี๋ยวจะทำการยึดติดกับด้านนี้นะครับ แล้วก็เอา อะไรวะ เอาตัวเมียนี่นะครับ แบนๆนะครับ ใส่เข้าไปแล้วลอง ลองก่อน แล้วก็ เอาน็อตตัวนี้นะครับ เนี่ย ตามท้ายนะครับผม ไปกันครับ นี่ครับผม กะให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ พอเราได้ระดับที่เราต้องการนะครับ เราก็ เอาตัวเมีย เอาตัวแหวนวงกลมเนี่ยนะครับ ลองไปทีนึงก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาตัวเมียตามท้ายนะครับ ตบท้ายนะครับผม ไปครับ นี่ครับ ทำการไขให้มันแน่นนะครับ ไขควงเบอร์สิบครับ เราก็ทำการไขไปเลยนะครับ ค่อยๆไขไป ใช้ไขควงเบอร์สิบนะครับผม ในการไขยึดติดข้างหลังนะครับ ต่อมาก็ทำเหมือนกันนะครับ ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ยึดกันน็อต นี่ ไอ้ที่รองมันนะครับ แหวนรองนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเมียเหมือนเดิม โอเคครับ ค่อยๆหมุนนะครับ ให้มันแน่นที่สุดนะครับผม เพราะว่าการมันหลุดนะครับผม อ่า นะ พอเรามั่นใจว่าเออ มันยึดติดแน่นปุ๊บแล้วก็โอเคครับ พี่จะมาสรุปราคาให้ฟังนะครับ ว่าเราซื้อมาแล้วติดตั้งเองทั้งหมดเราเสียตังค์เท่าไหร่นะครับ กับเราไปจ้างเขาติดนี่มันคุ้มกว่าไหมครับ โอเคครับ นี่ครับผม สำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ กับการติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยตัวเองนะครับ โดยการซื้อมาประกอบเองนะครับ อันนี้พี่ก็หมดเงินไปทั้งหมดนะครับ ในการซื้อกรอบป้ายทะเบียนนะครับ ราคา แปดสิบ บาทนะครับ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็จะเหลือแค่ สี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ทำการประกอบเองนะครับ ก็ไม่ต้องเสียตังค่าจ้างช่างนะครับ ก็เท่ากับแผ่นป้ายทะเบียนนี้ก็ ใช้งบประมาณในการติดตั้งแค่ สี่สิบ บาทนะครับนะเพื่อนๆน้องๆหนูๆหรือ ท่านใดที่สนใจอยากจะลองติดเอง ไม่ต้องจ้างช่างก็ลองหาซื้อแล้วก็มาประกอบเองได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากแผ่นป้ายทะเบียนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วครับ